เวลานั้นใกล้จะเที่ยงวัน แต่แดดกลับยังอ่อนแสง ไม่แรงร้อน ข้าราชบริพารจึงจัดสถานที่สำหรับประสูติ พระนางสิริมหามายาทรงเข้าไปประทับใต้ร่มสาละต้นหนึ่ง พระนางฉลองพระองค์ยาคลุมถึงหลังพระบาท ทรงยืนพิงลำต้นของต้นสาละ ผินพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก กึ่งสาละโน้มอ่อนลงมาให้ทรงเอื้อมพระหัตถ์ขวาขึ้นไปจับยึดไว้ ส่วนพระหัตถ์ซ้ายทรงปล่อยลงข้างพระกาย ครั้นดวงอาทิตย์โคจรมาตรงพระเศียร พระกุมารโพธิสัตว์ก็ทรงประสูติ พระโพธิสัตว์ประสูติในเวลาเที่ยงวันนั้นเอง ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก เป็นวันวิสาขปุรณมี คือวันเพ็ญที่พระจันทร์เต็มดวงตอนเที่ยงคืน ในเดือนวิสาขะ ปีจอ ก่อนพุทธศักราช แปดสิบ ปี เหล่าเทวดาที่ล่วงรู้กำหนดเวลาต่างพากันยินดี และมาคอยเฝ้าอยู่โดยรอบ ดวงอาทิตย์ยิ่งราแสงลงจนเย็นสบาย แม้จะเป็นเวลาเที่ยงวัน สิ่งอัศจรรย์ทั้งหลายก็เกิดขึ้นเหมือนวันที่พระโพธิสัตว์จุติลงมาสู่ครรภ์พระมารดาเมื่อสิบเดือนก่อน พระโพธิสัตว์กุมารทรงมีร่างกายเช่นเดียวกับมนุษย์เพศชายทั้งหลาย เพียงแต่ทรงมีลักษณะของผู้มีบุญอันยิ่งใหญ่ที่เรียกว่ามหาบุรุษ ทรงมีความพิเศษกว่าคนธรรมดาบางอย่างปรากฏอยู่ รวมทั้งประสูติจากพระครรภ์ของพระมารดา โดยเอาเท้าออกมาก่อน ต่างจากมนุษย์และสัตว์โลกทั่วไปที่จะเอาศีรษะออกก่อน ท้าวมหาพรหมเอาผืนตาข่ายทองเข้ารองรับร่างพระกุมารไว้ เพื่อไม่ให้ตกลงบนพื้น เวลานั้นบังเกิดสายน้ำทิพย์หลั่งไหลลงมาจากฟ้าแยกกันเป็นสองสาย คือสายน้ำร้อนกับสายน้ำเย็น โปรยปรายทั่วพระกายของพระโอรสและพระมารดา สายน้ำทิพย์นั้นสร้างความชุ่มฉ่ำใจ แต่ไม่ทำให้เครื่องทรงเปียก และไม่มีหยดน้ำติดกาย ทั่วทั้งร่างกายของพระกุมารไม่มีสิ่งอื่นใดแปดเปื้อนเลย พระฉวีผุดผ่องเป็นประกายสดใสดังทองคำบริสุทธิ์ แล้วท้าวมหาพรหมก็ยื่นส่งพระกุมารไปให้พระพี่เลี้ยงรับไป เพื่อห่อหุ้มกายด้วยผ้าชั้นดีที่เตรียมมา ตลอดเวลาของเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ ไม่มีผู้ใดได้เห็นท้าวมหาพรหมและเทวดาทั้งหลาย รวมทั้งสายน้ำทิพย์นั้นเลย เพราะเทวดาและสิ่งเหล่านี้เป็นทิพย์ มนุษย์ธรรมดาจะมองไม่เห็น เมื่อพระพี่เลี้ยงรับไปแล้ว พระโพธิสัตว์กุมารก็ทรงผละออกจากมือที่อุ้มอยู่ ทรงยืนลงบนพื้นด้วยพระบาททั้งสองในแนวเสมอกัน ท้าวมหาพรหมบันดาลดอกบัวมารองรับไว้ พระกุมารทรงผินพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก ทอดพระเนตรเหล่าเทวดาที่มาคอยเฝ้าด้วยความชื่นชมยินดี จากนั้นทรงหันไปทางทิศเหนือ แล้วทรงย่างพระบาทดำเนินไปเจ็ดก้าว ท้าวมหาพรหมก็บันดาลดอกบัวรองรับไว้ทุกย่างก้าว พระกุมารโพธิสัตว์ทรงหยุดยืนแล้วทรงประกาศว่า เราคือผู้เลิศสุดในโลกนี้ เราคือผู้เจริญสุดในโลกนี้ เราคือผู้ประเสริฐสุดในโลกนี้ ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเรา เราจะไม่เกิดอีก การย่างพระบาทเจ็ดก้าวของพระกุมารโพธิสัตว์นี้ มีคำอธิบายว่า เมื่อตรัสรู้แล้ว พระองค์จะเผยแผ่พระศาสนาไปในแคว้นทั้งเจ็ดของชมพูทวีป เมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้ ขบวนเสด็จของพระนางสิริมหามายาที่จะไปกรุงเทวทหะจึงเป็นอันยกเลิก หันหลังกลับกรุงกบิลพัสดุ์ทันที ในคราวที่พระกุมารโพธิสัตว์ประสูตินี้ มีทั้งคน สัตว์ และสิ่งของ ที่จะข้องเกี่ยวกับพระองค์ต่อไป เกิดขึ้นในเวลาเดียวกันตามสถานที่อันสมควร ซึ่งเรียกว่า สหชาติ รวมเจ็ดอย่างคือ เจ้าหญิงยโสธรา พิมพา ผู้จะทรงเป็นพระชายาของพระองค์ พระอานนท์ ผู้จะเป็นทำหน้าที่เป็นผู้ปรนนิบัติพระองค์จนเสด็จดับขันธปรินิพพาน นายชนะ ผู้จะเป็นมหาดเล็กคนสนิทคอยติดตามรับใช้พระองค์ตลอดเวลาจนกระทั่งเสด็จออกบรรพชา อำมาตย์กาลุทายี ผู้จะเป็นพระสหายสนิทตอนยังทรงพระเยาว์และเป็นผู้ไปนิมนต์พระองค์กลับกรุงกบิลพัสดุ์ ม้ากัณฐกะ สีขาวผ่องเหมือนหอยสังข์ขาวสะอาด ที่จะเป็นพระพาหนะพาเสด็จออกบรรพชา ต้นศรีมหาโพธิ์ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลา ที่พระองค์ประทับใต้ต้นขณะตรัสรู้ หม้อขุมทรัพย์ทั้งสี่ คือขุมทองสี่แห่งที่เกิดขึ้นเพื่อเป็นสมบัติของผู้มีบุญตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ สหชาติทั้งเจ็ดนี้จะมีส่วนร่วมที่สำคัญอย่างยิ่งกับพระพุทธเจ้า พระบรมมหาศาสดาของพระพุทธศาสนา ซึ่งจะกล่าวถึงในอันดับต่อๆไป หากชอบคลิปแบบนี้ฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ